ทรง Wavy Middle Part เป็นทรงที่มีความหยักโศกเล็กน้อย ดูมี volume เด่นเป็นธรรมชาติ เซ็ตง่าย แถมใช้เวลาไม่นาน ขั้นตอนแรก หลังจากสระผมเสร็จ แบ่งผมแสกตามที่เราต้องการ จะแสกข้างหรือกลางก็ได้หมด จากนั้นเป่าไดร์ลมร้อน ความแรงลมระดับปานกลาง เพื่อไม่ให้ผมชี้ฟูจนเกินไป หลังจากนั้นจะใช้หวีหรือมือก็ได้ ดึงผมขึ้นให้ตึง แล้วใช้ไดร์เป่าไปที่โคนผม วิธีนี้จะช่วยทำให้โคนผมของเรามีความ curve สวยเป็นธรรมชาติ step ที่ สอง สำหรับทรงนี้เราขอแนะนำแว็ก Gatsby กระปุกสีน้ำตาล Extreme Volume ที่จะช่วยเพิ่ม volume ให้ผมอยู่ทรง เรียงสวยดูเป็นธรรมชาติ ปริมาณที่ใช้ใช้เพียงแค่หนึ่งข้อนิ้ว ปาดลงบนฝ่ามือ แล้วถูกระจายเนื้อแว็กให้ทั่วฝ่ามือ เป็นการ warm wax จากนั้นใช้มือเสยแว็กซ์ไปที่เส้นผมจนทั่ว เน้นบริเวณโคนผมเพื่อเพิ่ม volume ไม่ให้ผมดูลีบแบน แล้วใช้นิ้วมือของเราจับกลุ่มผมด้านหน้าให้ได้ความโค้งแบบที่เราต้องการ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเซตทรง Wavy Middle Part ได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะ match กับลุคไหน ทรงนี้ก็เอาอยู่แน่นอน